สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำร้าน กะเพราสะใจนะครับของยูทูบเบอร์คนดังของ ช่อง Mister Hot Sia นะครับ สำหรับร้านนี้จะอยู่ใน food court ชั้นล่างของเชียงรายนะครับ เอ่อของห้างเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ กะเพราสะใจครับ เขาดัดแปลงกะเพราออกมาได้หลายรูปแบบนะครับ แล้วมี ปรับปรุงสูตรเป็นของเขาเองนะครับ ซอสของเขาก็มีขายนะครับ ซอสกะเพราสะใจนะครับ ร้านนี้จะอยู่ที่ฟู้ดคอร์ทชั้นล่างนะครับ ของเซ็นทรัล มีทั้งกะเพราหมูกะเพราไก่กะเพราเนื้อ เนื้อวากิว กะเพรารวมกะเพราทุกอย่างนะครับ รสชาติดีครับหอม หอมกลิ่นกะเพราแบบซอสของเขาเองครับ กะเพราหมูกรอบก็ ทีเด็ดเลยนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นสาขาสองนะครับ สาขาแรกอยู่ตรงบ้านใหม่ สำหรับซอสกะเพราเขาก็สั่งหาสั่งซื้อได้นะครับ ใน Lazada Shopee ก็มีขายนะครับ เนี่ยผัดแป๊บเดียวนะครับ อ่าเสร็จแล้ว เนี่ยฮะอยู่ในศูนย์อาหาร ชั้นล่างของเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ แวะมาลองชิมลองชมกันได้นะครับกะเพราถาดก็มีนะครับ หลากหลายครับ สำหรับ มิสเตอร์ฮอสเซียกะเพราสะใจนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ